เป็นกลัวอยู่ละท่า
ก็มาม้วน
นะ
อาบน้ำแล้วก็เริ่มมาม้วน
บ่
หนาวเว้ย
เลี้ยวอีหลีเนาะ หน่วยเนี่ย สานมื้อเนี่ย
โอ้ แล้วอยู่ว่ะ
แนวไม้ตอกเตรียมไว้เบิดแล้วเว้ย ว่าติ
ก็มันตอกได้หรอกว่าจะเซาหลายๆ เด้อเว้ย มันแล้วสิดุน มันสานมันบ่โดน
หืม ต้มข้าว ต้มข้าวกินแลง โอ้ย นี่ล่ะแนวมันดี มันค่อยบ่ได้ย่ำยาก
ต้มใส่ไข่แล้วก็สุก
ลึดเอา ลึดเอาโลด แนวมันง่ายใส่เจ้าของตัวนั้น อย่าไปเฮ็ดแนวยาก พ่อใหญ่ลาวกินจั่งใดก็ได้ดอก
บ่มีเพิ่นนะ
<laughs> ว่าแต่เฮ็ดให้กินบ่ <laughs> อย่าไปติอยู่ติกินเด้อ ขัดพาข้าวบ่เป็นท่าเด้ ถืกเหลี่ยมคานแท้เด้ <laughs> เอาเบิ่งพ่อใหญ่ม้วนกระต่า งามขนาดม้วนกระต่า โอ้ ไม้คือสิเหนียวเว้ย ไม้ต้นเนี่ยเนาะ
เหนียวอยู่คันป้องมันนะ บ่ คอมันแค่บ่ปานใด
คอ เอ้า คอมันดะพลอยไม้น่ะ ต้นใดมันก็พลอยคือกันล่ะคอน่ะ โอ้ เข้าท่าอยู่เว้ยตุ ทรงงามอยู่เว้ยม้วน เนี่ยมันทรงเหนียวอยู่นะ ก็เหลียวเบิ่งน่ะมันบ่หัก
เหนียวอยู่ ตัวไม้มันนะ
ไม้มันกำลังอัน ไม้บ่ทันได้แห้งเนาะ พอเหนียวหนึก พอดีนะ ไม้กำลังเหนียวหนึก ม้วนกระต่ามากระตวน นอนได้นะ นอนสี่คือเก่าหั่นบ่ นอนสี่กับบิดห้าเส้นคือเก่าแล้วว่าติ
นอนมันงามกัน นอนหลาย
ถ้านอนสามมันจ่อแล้วมันบิดขึ้นแล้วมันบ่งาม
มันโดนแล้วนั่น
เป็นว่ามันมัน นอนสี่งาม นอนสามมัน
มันผู้ใส่ดอกล่ะ
หืม
มันก็ต้องมันขาดคือกันนั่นล่ะ
มันบ่มันก็ได้พองขาดละติ เปิดประตูเข้าไปก่อนนะ เอ้า อยู่นอกบ่เป็นท่าเนาะ
อ้าว มันไปบองยืน
โอ้ย เกิดว่ามันใกล้แล้วก็สิเอารถนี่แล้ว นี่ เอามานั่งทางหลังพี่บาดนี่ บิดขัดเข้าไปดิ มันไก่ผู้ใดก็ได้นี่
ไก่บักขวัญ
บ่ มาฮ้องเป็นตาต้มแซ่บแท้ เอ้า <laughs> ว่าไปแล้วดิ โอ้
ปากนี่คือไปไว
ปากนี่คือไปไวแท้บุ้ย
ไปกันไก่ฮ้องบ่
เออ เป็นไก่ฮ้องซื่อๆ ก็เลยสิไปแล้วเด้ ไก่ตอนบ่กระตากยามมื้อคืนน่ะเดี๋ยวนี้ ว่างหั่นกระตากฮอดยามมื้อคืนเนี่ยไก่ซุมนี้
แมว
แมวกวนตั๊ว แต่มันนอนปลายไม้พุ้นเด้ล่ะ มันมีหยังสิกวนมัน
มันบ่ได้มีแมวเหรอ คือเรื่องปลายมาอัน
มีพุ้นน่ะเนาะ
มี
บักเฟืองพุ้นน่ะ
บักเฟืองพุ้นน่ะ
<laughs> บักมี่บักเฟือง
แมวยังสิขึ้นไปฮอดพุ้น
จั่งว่าแล้วมันกระตากยามมื้อคืนดี หม่องสิจอดนี่ล่ะ มันสำคัญ นี่ล่ะ มันบิดแรงแงงลงนั่นแหละ
มันสิมาล่มนี่ล่ะตอนนี้
เออ มันเรือสิล่มบัดจอด <laughs> เอาลุ้นมึงดู
บ่ได้เฮ็ดสูงไว้
เออ
เฮ็ดลืมไป
ลุ้นมึงดู เอา มันสิเป็นจั่งใด <laughs> แต่เก่านี่มันอยากเป็นหม่องนี่ล่ะ
มันเคยเป็นหั่นก็สิเป็นหั่นล่ะ
เออ เป็นคือเก่าหั่นล่ะว่าติ มันเคยเป็นเนาะ <laughs> เอ้า ไปสอดออกตานี่มันก็บ่ถืกแล้ว สอดออกตานั้น
แม่นบ่
ไม่ผิดตั้งแต่ทีแรกพุ้นล่ะหั่นน่ะ คันสอดตาเนี่ย
โอ้ยเนาะ
สอดขึ้นเทิงเส้นเจ้าคัดไว้หั่นน่ะ เนี่ย
อย่า แม่น
เฒ่ามาแล้วมันลงหน้าลงหลังซั่นล่ะ
เฒ่าหน้าเฒ่าหลัง
เฒ่ามาแล้วเฒ่าหน้าเฒ่าหลัง เฒ่ามาแล้วเฒ่าหลายกว่าเก่า <laughs> เอ้า <laughs> เอา เจ้าฟ้าวไปคัดแท้เส้นนี่นะ มันบ่แม่นเส้นสิคัดนี่เด้อ เดี๋ยวตัว
เอ้า
โอ้ย จักว่าจั่งใดดอกเว้ย หน่วยที่ 100 ละ สานกระต่าก็ได้ ก็ไปเอาเส้นนั้นมาซะก่อนซิตั๊วเนาะ โอ้ย สอดนำกันออกมาหั่นซิตั๊ว
มันก็ห้าซิตั๊วเนาะ มันก็ยังห้าอยู่เนาะ
เออ สอดนำกันออกมาซะก่อน สิเอาเส้นทางหน้าคัดไว้ก่อน มันก็แล้วเท่านั้นแล้ว ให้โค้ชได้บอกอยู่บ่เซาเลยเนาะ นั่นแหละ มันต่ำลง มันบิดลงอะนะ หม่องนั่นน่ะ จับบิดขึ้นได้บ่หั่นน่ะ
บ่ได้แล้ว หัก
ฮะ
หักพุ้นละ
โอ้ย นี่แหละ มันสิมาเอ็นแอ่งแทงอยู่นี่อีกนะ เรือล่มบัดจอดนี่แหละอีกอะ เนี่ย คัดเข้าในหั้นบัดเนี่ย เอาเส้นนี้คัด จะไปเอาเส้น เออ เส้นนั่นบ่เออ
เส้นใน
เอาเส้นใน
เส้นใน โอ้ย
ตาลาย <laughs> เออ ถืกแล้วบัดนี้ เอา อันละ บิดมาบัดเนี่ย สอดตานี่พี้บัดเนี่ย
นี่แหละ
เออ สอดขึ้นมา เออ นั่นละ
คัดสิบัด
เออ แล้วก็คัดไปบัดเนี่ย ก็ซั่นตั๊วเนาะ จับเนื่องไว้ได้แม่น ค่อยบ่หัก เจ้าบ่จับขดดึงเนื่องไว้ มันก็หักแล้วเว้ย หักซ้ำ โอ้ย
ก็ได้อยู่ดอก มันยังไกล นี่
ดึงเอา ดึงมาซะนะ
นี่
เอา ดึง เออ ได้อยู่ เอา เส้นนั้นมา เออ เสียด เสียดสอดขึ้นเทิงหั้น เออ
เอา เส้นขัด ดึงขัดไปพร้อม
เออ ขัดไปพร้อม
โอ้ บ่ได้
ได้ เจ้าต้องดึงทางนั้นขึ้นไป ดึงทางนั้น เออ เอา สนะ เอา ถนัดแบบนี้ก็เอาแบบนี้ เออ เอา โง่เข้าไป เอามือ นิ้วมือสอดอันนั้นไว้ เนื่องไว้ ดึงไว้ เออ หั่นล่ะ เอานิ้วมือดึงไว้จั่งซั่นล่ะ เออ หักบ่ล่ะหั่นน่ะ หักซ้ำ หักหน่อยนึง เอา สอดพี่บัดนี้
มันมาหมุนปลั๊กตู้เย็น ตู้จนว่าน้ำแข็ง
นี่ ในเส้นนี้มันแปลงขึ้นเทิงแม่เนี่ย มันก็บ่งามหรอก เออ เออ
ยังบ่อาบปะนี่
เออ เอาเส้นนี้ดึงมาบัดนี้ ขัดเข้าไปบัดนี้เส้นนี้
นี่หายได้นะ
กินข้าวห้อยเกลือว่ามันนี่
อัน
เออ เอาบัดนี้เอาเส้นนั้นพิดเข้าไปบัดนี้ ข้ามขึ้นมาเทิงหั้น เออ โอ้ ก็ไคอยู่ดอกไป เดี๋ยวหล่มบัดจอดอยู่ แต่ว่าหังหล่มหน่อยๆ สอดเข้าหั้นบัดเนี่ย เออ หั่นละ ฮะ เอาก็ถ่ายทำไมเนี่ย ก็ถ่ายตู้เป่าม้วนข้องนี่แหล้ว ม้วนกระต่านี่แหล้ว จะมาถ่ายรูปทำไมจังใด น้อยเป็นผู้น้อย อย่ามาสอผู้ใหญ่แม่เว้ย <laughs> เรียบร้อยว่าบัดนี้
เรียบร้อย
เบิ่งบัดเนี่ย นี่ เออ ไคอยู่ <laughs> ไคอยู่ ไคอยู่ ไคอยู่หน่อยนึง บ่หักคำว่ำปานใด เอา โอ้ ไคอยู่ ไคอยู่ เอา
กรรไกรก็บ่มีจักดวงโทษ
เอาผ้านี่สอดเข้าไปแล้วก็ดึงปัด ดึงปัดใส่ตัว เอา เป็นอันว่าแล้วเด้อกระต่าเพิ่นก็ได้ พ่อใหญ่เนี่ยงามอยู่ดอกกระต่าเพิ่นนะ อันแต่ข้าเพิ่นสานกระต่าตึกกระดุงอยู่บ่เซานี่โลด สานกระต่าเก็บเห็ดก็โลดเป็นทรงกระต่าตึกกระดุงบัดนี้ เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง โอ้ย จัง
ตึกกระดุงก็ได้คือกัน
เออ ไปตึกกระดุงก็ได้คือเก่าเนี่ยเนาะ เก็บเห็ดก็ได้คือเก่า
นี่ก็ได้
ให้ไปไฮ่ไปนาก็ได้ เอาใส่ข้าวไปเกลือไก่ก็ได้ เอา คลิปนี้ไว้เบิ่งส่ำนี้ล่ะ
คลิปหน้าว่ากันใหม่